สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องของจังตรงเตงพารวยมื้อนี้มีแนวทาง ตามต่อของแม่บัวครับ แม่บัวฝันแม่นครับว่าสิให้ แนวทางของงวดวันที่สิบหกมีนานี่ครับ เลขขอเลขขออย่างนี้แหละครับ ว่าจะได้ตัวใด ทางลงเมืองครับ
ทาไว้แล้วทาแป้งไว้ให้แล้วให้เพิ่นเบิ่งเอาเด้อ
เอาเห็นเป็นตัวใดล่ะบาทนี่ครับ
เออเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเด้เฮ็ดจั่งใด
เป็นตัวใดน้อบาทนี้ เอา นี่ก็คือแม่บัวฝันแม่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมาพักกันมานอนอยู่นี่นะครับก็ เห็น ห้าศูนย์บ่เห็นแต่ห้าศูนย์ แต่ว่าก็หาซื้อกันบ่ทันในงวดนี้สิเห็นเป็นตัวใดน้อบาทนี้
แม่บัวแฮงมานอนอยู่เอาปิ้นหัวใส่ตัว
จานตรงเตียงกับพักกันท่วงซื่อๆบ่มีวิธีสิเอาได้
ก็ซี้ให้เบิ่งอยู่
ดวงบ่ทันได้ถึงเวลาได้เอางวดนี้ปล่อยตองวดเลยเอาให้เห็นตองวดเลย เห็นแล้วบ่บัดนี้
ก็นี่เด้เลขสามตัวพุ่นตัว
นั่น
เลขสามตัวก็หนึ่งเก้าห้าตัว
ว่าคันบ่ถือสิได้เอาแม่บัวไปลองโขงนี่ <laughs> จี
หนึ่งเก้าห้าตัว นี่เด้หนึ่งเก้าห้าได้งวดเพิ่นให้ตรงงวดเด้
เบิ่งทั้งนั้นดีเอาเบิ่งน้ำกันดีๆเด้ออาจารย์ตรงเตียงเอ้ย เอาให้ได้เด้อเฮาบัดนี่
ตัวน้อยๆดอกเพิ่นให้เพิ่นให้เห็นตัวน้อยๆเด้
อย่านอนเฝ้าซื่อๆเด้อ
นี่แหละ เลขห้ากับเลขแปด เลขห้าเลขเก้า
โอ้ยคือยังมีหลายตู้แท้บัดนี่
อันนึงเห็นอัน แปดห้าเนาะ อันนึงสามตัวหนึ่งเก้าห้าเนาะ
อืม
เอฟ ซี เห็นบ่
เอาเบิ่งกันชัดๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวโอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องให้ เบิ่งชัดๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไล่ตา ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ต้นนี้เพิ่นกับมานคือกันเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
ต้นนี้เพิ่นกับมานคือกันเพิ่นให้ห้าศูนย์
เห็นชัดบ่
กลับมามื้อนี้เพิ่นก็ให้สามตัวทั้งบนทั้งล่างบ่เนาะ เพิ่นให้แม่บัวแก้มือบ่นี่ล่ะ เบิ่งเลย เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อไล่ตา เห็นบ่จันตรงเตียงเห็นชัดบ่
หนึ่งเก้าห้า กระตัวตัวล่างลงมานี่กะ แปดห้าเนาะ นี่ เห็นบ่ตัวน้อยๆนี่ แต่ชัดเจนเด้ แต่แม่บัวเห็น
เบิ่งให้ชัดๆด
เห็นูคักคล้าย
เอาแน่ๆเด้อเอาแน่ๆเด้อ เอาแน่ๆต้นขาวสองนางนะครับ
เพิ่นสิให้โชคติปู่อ่ยืนเพิ่นอยากสร้างเนาะ
นี พากันเห็นอยู่นี่คักแน่เนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าคันมาแต่เช้าก็สิไข่ ยังเกี่ยวท่านอยู่ ห้าศูนย์ เนาะบัดนี้งวดนี้เบิ่งทางด้านนี้
เห็นบ่พี่น้องหนึ่งเก้าห้าเด้อสามตัวเด้อ เห็นลางลงมานี่ก็เป็นไอ้แปดห้าเด้อ
โอ้ตัวเลขหามาใหญ่แท้บัดนี่ เห็นว่าจันทุกเตี้ยนนี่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 หา
ถือถือถืออันนี้ไว้นำแน่
โอ้ยโอ้มือสั่นวันหางกี่กูขาดมัน
มันบ่เห็น
โอ้สิตั้งกล้องนั่นก่อนเอาตั้งตั้งตั้ง
มันต้องขาสูงก็ได้
ลายตา โอ้ เอาเห็นชัดบ่บัดนี่โอ้หาคือใหญ่แท้เนาะบัดนี่ <coughs> หาเห็นตัวใหญ่ครับ
โอ้ยห้าแปดแห่งเห็นคักบ่นี่ จะไอ้
โอ้
ต้งเต้งออกมาไว้ที่แห่งคักบ่เนาะ
พูดหาเนาะ หาตัวใหญ่หาตัวใหญ่
เมืองที่สี่ได้บ่นี่
เดี๋ยวครับ
เหมือนเลยห้า ห้าแปดเบิ่งเบิ่งที่สี่เบิ่ง
โอ้สวง <coughs> คือมีสวงเนาะ
นี่
นี่ตัวนี้
นี่เลขห้าตัวบักง่ายนี่นี่แปดเนี่ย นี่แปด
คือสวงกันเลยคุณ <laughs> คือมีสวงน้ำเนาะบัดสิบ่สองแปดห้าบ่จัน สองแปดห้าที่นี่ คุณห้านะโอ้หาเห็นชัด หากับสอง เปียดคือไปอยู่ไก่หมู่แท้บัดนี้ เห็นบ่จันตรงเตียงหากับสอง
นี่ นี่แปดนี่แปดนี่หาตัวบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง
อืม อืมแม่นแม่น
แปดกับหาอยู่ทั้งบนบนมา
อืมแปด
สองแปดห้า
อืมแม่นแม่นแม่น
สองแปดห้าสองแปดห้า
อืม
เป็นแปดเป็น
สรุปคือหนึ่งเก้าห้ากับสองแปดห้าเลย
เป็น เป็นห้า เป็นห้าสอง ห้าสองแปดสองด้วยนะ
ครับ
เนาะ เนาะเออเนี่ยประมาณนี้
โอ้ยลงลงสองแปดห้าเลยสองแปดห้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
อืมนี่
ครับลงสองหางเลย
อืมนี่
เดี๋ยวเพิ่นไปตัดเรียนดู
นี่แปดเป็นห้าเป็นสองอะไรเป็นแปดเป็นสองอะไรเนาะ
สองแปดห้าห้าแปดสอง สองแปดห้าเนาะ <coughs> กับหนึ่งห้าเก้าเอาหนึ่งเก้าห้า
อืมบ่เห็นตัวนี้
อืม
แย่งขึ้นเลย
มาทายย้อนหลังให้เพิ่นเบิ่งในทางนี่ห้าศูนย์งวดว่างั้นแม่บัวยังมานอนอยู่นี่
นี่คือเนาะ อืม
ตัวนี้ครับเลยครับมันเด่น
มันเน้นแต่ตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แอดมินเนาะ
สรุปสองแปดห้าเลยเนาะ
ครับสองแปดห้า
สองแปดห้ากับหนึ่งเก้าห้า
บ่สอง
อืม อืมครับ
ตัวตัวทึ่งๆสีดำๆมันหยังเหมือน
โอ้มองควรถูกแต่บุญละลงมองละบัดลบลบพ้นถูกลงมองเลยกันชัดเจนมั้เนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับแปดแปดห้านี่เห็นหลายหม่องเนาะ
แปดห้า
ส่วนทั้งนี้ก็แปดห้าอีก
มองนี่ชัดเจนเด้อแปดห้า
แม่นแปดห้าแต่อยู่ข้างล่างนี่เป็นสามตัวสองชุดพุ่นแม่นนี่สองแปดห้าสองแปดห้าหนึ่งเก้าห้าเอาเมื่อแน่แล้ว
อันนี้แห้งเลขแปดไงนี่
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
เลขแปด
เอาตัดไปแล้วกล้องนี้ห่อนหลายตัดไปแล้วเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่ทุกท่านครับเห็นเป็นตัวใดนะครับ
เบรกไว้แล้วผมเบรกไว้แล้ว
เตี๋ย
นี่สองโอ้สองเห็นชัดแปดก็ชัดพี่ห้าห้าอยู่ข้างนอกพี่ก็มีพี่
เอากันเห็นก็เห็นตัวเนาะ
เดี๋ยวตำรวจเบิ่งอีก ฮะมีเท่านั้นแหละ นี่นี่ทั้งบนนี่ก็ห้า สองแปดห้านั่นนะ <coughs> สรุปตัวเดียวกันปะ ตัวเดียวกันปะครับ
สองแปดห้าตามปีห้องเห็นไหม
สองแปดห้า
สองแปดห้ากับหนึ่งห้าเก้า
สองแปดห้ากับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าห้า โอ้เบิ่งกันหนึ่งว่ามันนั่น <coughs> ว่ามันพระปิดตาเว้ย
ฮะ
ผมเบิ่งท่านี่ว่ามันพระปิดตานั่งอยู่เลย
ไหน
เนี่ยครับช่วงนี้วันพระปิดตาเว้ย
แมน เอออันนี้
นี่เนาะเฮ็ดจั่งซี้บ่
วัน วันพระปิดตาไปวันพระปิดตานั่งหุ้มบูฮูเลย
นี่บ่
นั่นน่ะเป็นสั้นพร้อมเนาะ
ครับ
เป็นสั้นนำอยู่
วันพระปิดตาเว้ย เอาสรุปแล้วก็เห็นเท่านั้นแหละครับ เป็นสามตัวสองหาง หนึ่งเก้าห้าสองแปดห้า แต่ว่าท่านี่ว่ามันพระปิดตา นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็เห็นเป็นเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับซึ่งแม่บัวฝันแม่น มักจะเห็นอยู่ตามต้นไม้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับจับคู่ผิดนะครับ ได้เจ็ดสามห้ากับศูนย์สี่นะครับ ก็พลาดไปนะครับศูนย์สี่พลาดนะครับ เจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ดกับศูนย์สี่จับตัวพลาดนะครับ เลยหลุดไปในงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้นะครับแม่บัวก็เลยจะขอแก้มือนะครับเนาะ ก็เลยมาวนเวียนอยู่ที่ต้นขาวสองนางแห่งนี้นะครับแม่บัวก็เลย ให้นิมนต์พระอาจารย์มา ทาแป้ง ให้นะครับเนาะ ทำพิธีทาแป้งขอให้นะครับแม่บัวฝันแม่นมาเบิ่งก็เห็น หนึ่งเก้าห้ากับสองแปดห้านี่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับงวดนี้เห็นเป็นสองหาง นะครับสามตัวเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวมาไทย เอฟ ซี เบิ่งทางด้านนี้ ยังบ่ยังเหลือบ่ ที่ว่าเห็นหาศูนย์ในงวดที่ผ่านมา มานอนเฝ้ากันอยู่นี่ <coughs> รอลุ้นเรียงแนวทางกันอยู่นี่นะครับแต่ว่าก็หาซื้อบ่ทันกลัวจะพากันมาเห็นกับอาจารย์ตุ้งเตงเนาะครับเนาะเห็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็เอาบ่ทันนะครับ หาซื้อ
ฝากช่องนำแหน่
สลากกินแบ่งกันบ่ทันนะครับ
ตามช่องน่ะ
หวังว่างวดนี้ก็คงจะเข้าให้ตรงๆนะครับก็คงจะเข้าท่าน นะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ทางส่วนนั่งด้านนี้แหละครับ ที่แม่บัวเห็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็มาลุ้นกันก็ออกจริงๆนะครับ หาซื้อกันบ่ท่าน งวดนี้ก็เลยขอทำพิธีก่อนเลยนะครับ ขอโชคต่องวดเลย นะครับ ก็ได้ดังที่เห็น หนึ่งเก้าห้าสองแปดห้านะครับ
โอ้ไปล้างบ้านก่อน
บอกครับผมเด็ดอะไรนึง
ของ YouTube บอก
ที่ผ่านมา
ผมเทียน
ที่ต้นนี้นะครับเนาะ
ครับเขาดูพวกก็ได้ เขายุสุพรก็ได้ผม อืม ครับซี่ครับได้มาแล้วครับแม่บัวฝันแม่นปล่อยต่องวดสิบหกมีนาคมครับสองหางหนึ่งเก้าห้า เอ้า เชื่อมาได้ก็เห็น ปล่อยแม่บัวปล่อยปล่อยมาแล้วต่องวดสิบหกมีนาครับหนึ่งเก้าห้าสองแปดห้าครับเห็นอยู่ต้นไม้เด้อเมื่อก่อนก็เห็นนะครับแต่ปกติว่าเป็นนอนเฝ้าอยู่มัดมือเว้น ห้าศูนย์ก็เห็นเต็มๆแล้วก็เอาบ่ได้ ครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยครับ ตรงเต่งผ้าด้วยครับขอบคุณครับ